สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่เราไปเราเปิดได้โกโก้กับโพลี่ไปผมบอกเลยนะครับว่าดีมากแบกผมได้หลายด่านอยู่นะระดับไอ้พวกไต่หอคอยเนี่ยไต่หอคอยคือช่วยผมได้เยอะเลยนะครับผมสองตัวนี้เนาะ ในวันนี้ก็มากับตัวละครที่ผมอยากเปิดมากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือน้องโซดา โซดานี่แหละ ของดีของเด็ดที่ผมอยากเปิดมาก ผมหวังว่าผมจะได้เธอมาใน ID นะครับผม ถ้าผมบอกเลยนะ ผมไม่มี limit ผมจะเปิดให้เพชรหมดตัวเลย ถ้าแม่งยังไม่ได้ กูจะเปิดให้หมดตัวเลย อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าผมเสียเพชรทั้งหมดแล้วยังไม่ได้เธออีก ผมไปแลกเธอเอาในร้านค้าเอาก็ได้ ยังไงกูก็จะเอา กูบอกเลย ในคลิปนี้ผมจะเอาเธอให้จงได้นะครับผม มีอะไรเปิดก่อนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ มีตู้ไหนที่น่าเปิดอีกไหมนะครับผม ตู้เฟรนแต้มยังไม่พอ โอเค มา งั้นเราลุยกันเลยดีไหมกับน้องโซดา ขอนะ multi แรกเหมือนโกโก้จะดีมาก หน้าโซดานะ มา please ได้โปรดละ multi แรกและออกเลยนั่นคือจบกันนะครับผม และ ID ผมมันก็จะเป็นคลังแสงอยู่วันยังค่ำนะ โอเค ครั้งที่แล้วโกโก้ก็ fake out ครั้งนี้โซดาใจ fake out หรือเปล่า ดูสิ มี fake ไหม fake เปิดประตูมาแสงสีทองเปิดว้าบเอาไม่มี โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีการันตี เรายังมีการันตีอยู่นะครับผม ผมนั่งดองเศษมาตั้งนานแบบหวังว่าจะแลกตัวละครที่ผมอยากแลกก็นี่แหละตัวนี้แหละที่ผมจะแลกนะครับผมถ้าผมเปิดไม่ได้เนาะ ไป multi ที่2นะครับผม ขอร้องละออกให้หน่อย อยากเก็บให้ไปเปิดตู้หน้าบ้างนะได้โปรดมาเหอะโซดา please 2% 2% เท่านั้น ปักม่วงอีกแล้ว fake ไหมมี fake ไหมเปิดประตูออกมา แสงสีทองโผล่ให้หน่อยปาดเข้าให้ไม่มี โอ้โห นี่ไงแม่งเอ้ยเอาอีกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยไม่เล่นอย่างนี้ดิไม่เล่นหมดตัวดิเฮ้ย วันที่3นะต้องออกให้แล้วนะ 2% นะโซดานะได้โปรดละจริงๆอยากได้เว้ยอยากได้จริงๆขอร้องละได้โปรดเถอะ please มา ไป สีทองขอร้องขอเห็นหน้าสีทองสักครั้งหนึ่งหน่อย นะ โอ้โหแม่งเลยและแม่งม่วงรัวๆ fake out มีไหม fake ไม่มี โอ้โห ผมว่าผมน่าจะได้เห็นรางที่ตัวเองต้องแลกเขามาอยู่ในนี้แหละน่าจะได้เห็นรางที่ต้องแลกมาจริงๆใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน multi ต่อไปถ้าเปิดไม่ได้ผมแลกเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอยากเก็บเพชรไว้เปิดตู้กาชาได้บ้างนะครับก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะเราเปิดกันแค่นี้แหละ4 multi ไม่อยากใช้เพชรหมดเนาะตู้กาชาหน้าก็ต้องมีให้เปิดนะครับผมเพราะว่าตู้กาชาหน้าจะเป็นตู้ของ collab Chainsaw Man ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็ต้องเก็บเพชรเหลือไว้บ้างนะเนาะอ่ะไป multi นี้ถ้าไม่ได้ผมแลกเธอเลยนะ ลุย ทองเถอะจริงๆจะได้ไม่ต้องแลกเศษเกลือ ม่วงโอ้โหม่วงจริงๆน่าจะได้แลกกันแหละจังหวะเนี้ย น่าจะได้แลกกันจริงๆแล้วนะจังหวะเนี้ย โอ้โห กูว่าแล้วโอเคนะครับผมท่านผู้ชม ไปรับตัวเธอจากการแลกการันตีเลยดีกว่านะฮะ <laughs> จังหวะนี้แม่งอะไร ไปการันตีก็การันตีแลกเอาเลยดีกว่านะครับผม ไปโซดาลุย นี่อยากเก็บเศษเกลือไว้ได้ตัวอื่นนะแต่ตัวนี้มันต้องจัดจริงๆว่ะมันต้องเอาว่ะ โอเคนะครับผมโซดาปืนกลหนัก NG
決済は電子領収書で問題ありません。
เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาเธอไปเข้าแชร์เลเวลนะครับผม ไว้ collab ข้างหน้ามาเมื่อไหร่ผมก็จะมาอัดอีกนะครับดูซิว่าครั้งหน้าเนี่ยแม่งจะได้หรือไม่ได้แม่งครั้งนี้มันก็เสียเยอะเหมือนกันนะ12,000เพชรเนี่ย แม่งแพง <laughs> แม่งกาชาเกมนี้แม่งแพงเหลือเกินนะครับผมแม่งเลยเปิดทีนึงแม่งแบบเพชรแทบหมดตัวนะ อ่ะยัดเข้าไปนะครับโซดา142ตอนนี้คือผมยังเลเวลไม่160เลยนะคือแบบคนที่แบบทำเลเวล160ได้ตั้งแต่ต้นเกมนี่คือมึงทำได้ยังไงวะแม่งคือแบบขยันฟาร์มขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบทำไม่ได้ยังไงอ่ะอยากรู้จริงๆ อ่ะ แหมได้มาแล้วให้มันได้อย่างนี้สิ ถึงจะไม่ได้จากกาชาแต่ได้จากร้านค้าในการแลกก็เถอะนะ ได้ก็ถือได้นะครับผม โอเค หวังว่าครั้งหน้าตู้ Chainsaw Man ผมจะเปิดและไม่ต้องแลกนะแต่มันก็แลกไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมไม่มีเศษเกลือพอที่จะแลกเพิ่มนะครับผม
お帰りなさいませ、
อ่ะ
ご主人様。
up skill เลย up skill เลย แล้วก็โอ้โหแหลกเลย frame rate ตกเลยโอ้ ตั้งวอลเปเปอร์เลยก็ได้จังหวะเนี้ยล็อบบี้ เอา สกาเลตออกแล้วกันเพราะว่าผม ตั้งเธอมานานแล้ว มาโซดานะครับผม เรียบร้อยทุกวันผมก็จะเข้ามาเริ่มว่าเห็นเธออยู่หน้า login นะครับผมแหมดีจริงๆนะฮะ งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ